มาแล้วไอ้พึ่งนี่
ขึ้นนี่พันไปขึ้นไปดิ
ไป
แทงมา
ไอ้พันใหม่
ต้นไหนต้นไหนต้นไหน
กี่ตัวเฟิร์ส
พันเก่าไอ้เวร
บอลคืออะไรพี่บอล
ต้นไหนกันน่ะ
230พี่
ต้นนู่นไปแล้วลง
รู้ว่าพันใหม่เวรเนี่ยเอา
ไอ้หยกกับพี่กูนี่กูอยากรู้ว่าเส้นไหนกี่คน
ไอ้พันใหม่ฝั่งนู้นพันใหม่ฝั่งนู้นพี่
คนยิงไก่ดิ
บอลบอล
นี่นี่พี่ไหมพันใหม่พันใหม่พันใหม่จะขึ้นบันไดแดงยิงพันใหม่ตาย
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกไอ้หยกไม่แตกข้ามไปข้ามไป
เดี๋ยวกูเก็บเดี๋ยวกูข้ามไปใส่เดี๋ยวกูข้ามไปใส่เอง
แตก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 ยกแตกแตกแตกชนะ
ลุงไม่เอาเงินเลย150
กูได้คืนแล้วยันแม่มาดิ
ไหนแตงไหนพี่
กูน้าแล้ว
นี่ไอ้มันของมันอยู่ชั้นห้าเออของอยู่ห้า
เดี๋ยวจะไม่มีเนี่ย
ได้ปืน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 ปืนปืนปืนของกระบอกได้ของมาได้หัวตัวป่ะ
พี่หยกพี่หยก
สวย
พี่หยกอย่าให้พี่พลยิงไก่
กูยืดได้คนกูยืดได้คนกูยืด
เขาได้ชดให้เขาได้ชดด้วย
กัน
เขาเตะ
พี่พลชนพันเก่าพี่พลชนพันใหม่เลย
ชนใหม่
ยศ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 
ไม่ต้องให้แล้วยศแล้ว
ไปดูไปดูไปดู
ไอ้ยศ
ว่าแล้วกูเห็น
ไอ้
เจ๋อะมาดิไหนอะ
แจ็คทำไมยังไม่ได้เก่งไม่ได้ที่
ไหนอะหัวตัวอยู่ใครอะ
ไอ้ยศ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 
ให้ยศให้ยศเฉย
อยู่ที่กูไอ้อ้วนอยู่ที่กู
ไหนมึงอยู่ไหนอ๋อนี่
ที่ยศอยู่ที่ยศ
แล้วหัวตัวพันได้ปะ
ได้เอาปืนข้างในมาปืนข้างในมา
เออเอาปืนหัวตัวพันมาหัวตัวพันมาเออ
ไอ้พล
เอาหัวตัวพันใหม่มาหนึ่ง
ไอ้ยี่พล
ไม่ของกูใส่อยู่ในโง่
มึงเก็บของกูไป
ก็กูใส่อยู่
ก็ปืนมามึงเอาหัวตัวไหมโอ้ไอ้นี่อย่ายึดของกูไม่มีพันใหม่เล่นเอาหัวตัวไม้หนึ่งมึงมีสองอันมึงเก็บของกูได้หัวตัวหนึ่งแล้วก็ปืน
กูเก็บได้หัวตัวเดียวไงแต่ของกูอีกหนึ่งไง
มึงฟังกูนะตัวที่มึงยิงแตกอะตัวที่มันเก็บของกูมา
เออฟัง
มึงเอออะไรมึงเนี่ยมึงเอออะไร
กูต้องการตัวไม่ได้ต้องการหัว
เอาตัวมาเดียวเอาตัวมาเอาตัวมาเอาตัวมา
บวกว่ะเอาแม่ง
เอาตัวมาไอ้เหี้ยวไอ้เหี้ยประโยชน์เอ้ย
เหี้ย
เออเดี๋ยวดังบอก